ลึกเข้าไปในป่าของญี่ปุ่น มีโรงเรียนร้างแห่งหนึ่งที่ถูกเรียกว่าฮาโออิคุ สถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างมานานหลายสิบปี ว่ากันว่า ในวันที่โรงเรียนถูกปิด นักเรียนหลายคนทิ้งของทุกอย่างไว้ เหมือนรีบวิ่งหนีออกจากที่นี่ โดยไม่หันกลับมาอีกเลย ทางเดินยาวของโรงเรียนยังคงเต็มไปด้วยสมุดและรองเท้านักเรียน ราวกับว่ามีคนเดินอยู่ที่นี่เมื่อคืนนี้เอง ห้องดนตรีคือจุดที่หลายคนได้ยินเสียงเปียโนดังเอง ทั้งที่มันไม่ได้ใช้งานมานานเป็น10 ปีแล้ว บางคืน คนในหมู่บ้านเห็นเงาของเด็กผู้หญิงยืนอยู่ตรงมุมโรงยิม เหมือนกำลังรอคนที่ไม่กลับมาอีกแล้ว และในห้องครู มีคนบอกว่าเห็นรอยมือบนกระดานผุดขึ้นเอง เหมือนเด็กนักเรียนกำลังขอความช่วยเหลือจากโลกอีกด้านหนึ่ง โรงเรียนฮาโออิคุอาจร้างไปแล้ว แต่เรื่องราวและเงาหลอนๆของที่นี่ยังคงติดอยู่กลางป่า รอให้ผู้กล้าคนต่อไป ไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง
อย่าลืมกดหัวใจติดตามกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี